กินยา ยาหนึ่งหาเครื่องอยู่นั่นเลย
จ้ะขยายหลอดลม
แต่ว่ากินแล้วมันสิมันสิหัวใจสั่นนี่แต่ว่ามันดีอยู่
บ่ให้กินครึ่งเดียวปกติหมอว่าเม็ดหนึ่ง
อืม
ก็เลยให้หักครึ่ง
แต่แม่เราก็บอกให้แม่กินเครื่องเดียว
แต่มีหยังอั่นหมอก็บอกให้โทรโทรหาหมอน้องหรือโทรหาหมอวุฒิก็ได้
เพราะเมื่อนั้นเพิ่นก็ออกมาอยู่ไอ้ไอ้ตุง
อืม
พอเพิ่นออกมานี่ไฟแดง
เออเพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่เพิ่น standby ตลอดว่าถ้าบอกว่าซั่นคันเป็นหยัง
มื้อนั้นแม่ไปเจาะเลือด เพิ่นไอ้แดงบ่ได้มาพ้องตายพ่อใหญ่มันตาย ก่อนมื้อนึงหั่นวันที่สิบหก
โอ้ยบักสมแต่มันมีแต่เปียกเปียกหนา
น้องล้างเครื่องสำอางยังนี่
ล้างแล้ว
ป๊าดหน้าทำมาเนียนแท้
จักหนาดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากคักเลยพวกเนี้ย
นั่น
ทุกเทื่อมานี่แบบ
ตัวเอง
คล้ำหมองคล้ำ
มีคนท้วงเขาว่าหน้าเขาขาวอีกแล้ว หน้ายันกับขาว
โอ้
ก็ใส่ครีมเหมือนเก่าเนี่ย
แบบ ก็จะได้นอนมั้งน้อง
มันได้นอนมันได้พักผ่อน เต็มที่
ว่าแบบแบบที่ถามอยู่ล้างเครื่องสำอางปกติมาสิคล้ำนะ
อืม
มื้อนี้แบบ ขาวจั๊วะเลย
ขาวอยู่แล้วผมไปเส้นหนาออกเอาหนาคือขาวเถอะวันนี้
โอ้
กูบอกนี่ กินข้าวก่อนว่าจังไปจังได
บ่กินหรอก
อืม
ที่สีสูสีน้ำเงินเห็นแล้วเหรอ โอ้ ครับ แม่เรามาแล้วสิซุปบักมี่แม่กินข้าวบ่ กินบ่จ่อ
ไม่ได้กิน สีชมพูดีบ่
พ่อ
ชุดใหม่มา
แม่เรามาแล้วสิซุปบักมี่
มันต้องปากมันแล้ว
มามามา
เอาที่ตังมันปากมันกัน
อันนี้ที่อันพี่วิทย์ออกจากกล่องอ่ะน้องสีเขียวนี่ กล่องเยินมาใช่ไหม
โอ้แต่เราที่สุดหลายเนี่ย
กล้องมัน
เก็บไปใส่ปีหน้า
เปื่อยบ่
เยินเลยขาดทั่วเสียมาหอดน้อง
ป้าเขา โอ้เมียงามอีหลี ทงใดนี่
ต้องเก็บไปใส่ปีหน้า
ทงสาม
เพราะเด็กน้อยมันหลายอยู่
ดิ
คนขาวๆคือคนน้อยเพื่อนของเราเดี๋ยวเขาต้องปากของมันแล้ว ก็ที่ตั้งแหงสิกับ ปากบ่แล้วนี่ผมปากด้วยเลย
ที่ไหนเฮ็ดหน้า ประจำอีกหน้าบ่ลุงตังเลย
กับตัวที่เขาจ้างคนเขาปาก
อยากจะ